อ้าวชนคันพี่เหรอครับ
ชนผมมันเลยงงเลย
อ้าว ที่ดังตู้มเมื่อกี้นี่ชนพี่
ชนผมมัน
เข้ามาอย่างไหนครับ
ไม่รู้ รถมันติดกันอยู่อยู่ดีมาได้ไงตูมเลย
ผมได้ยินเสียงตุ้มผมก็ขี่ตามมันมาเมื่อกี้นี้
รถมันติดอยู่อะ
ครับสวัสดีครับแฟนเพจประนอม ป้อมประนอมนะครับตอนนี้ผมอยู่นะครับถนนเอกชัย หรือสามแยกบางบอนนะครับตอนนี้มีอุบัติเหตุอยู่ที่สามแยกบางบอน เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถ สีดำนะครับท้าย
เป็นไงบ้างวะ แล้วรถมันติดอยู่อะแล้วทำไมมันถึงว่าได้แรงขนาดนั้นนะ
ผมเห็นดำๆเงามืดมาผมมองกระจกเห็นเงามืดมานะแต่มาด้วยความเร็วเห็นมาด้วยความเร็ว
มันรถมันติดอยู่อยู่ดีแกมายังไงแกปูดอะไรแกเมาวะเนี่ย
คือเขามาเร็วมากผมไม่เห็นนะ
เร็วมาก
ผมเห็นแต่เงามืดดำตุ้มเนี่ย
คือ รถมันติดกันอยู่แล้วมายังไงไม่รู้
รถติดใช่ใช่ แจ้งตำรวจหรือยังครับ อันนี้มาต้องแจ้งครับ ให้เขามาครับ แจ้ง191เลยครับบอกสามแยกบางบอน เป็น
มาจอยจากไหน ผมไม่ไหนวะ
ผมยังงงอยู่นะตามกันมาก็เห็น
คุณตามมาอยู่
คือผมเห็นเงามืดดำไงปุ๊บมาเลย ไม่รู้ว่ามาฝั่งนู้นหรือเปล่า
น่าจะมาจากฝั่งนี้เลี้ยวมา
แจ้งตำรวจเลยครับ เป็นสน.บางขุนเทียนครับ อุบัติเหตุนะครับที่พื้นที่ ของสน.บางขุนเทียนนะครับตอนนี้ มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้นะครับ อ๋อนี่ไง มาเร็วคือผมเห็นแบบมาเร็วมากนะเห็นเงามืดปุ๊บ แบบพริบตาเดียวนะครับ
ไม่เป็นไร ทำมันเถอะเดี๋ยวประกันเขาจัดการเอง
ต้องโทรแจ้งตำรวจครับเพราะว่าไม่รู้เขามา
ไม่ให้เขาไปที่ปลอดภัยก็โอเค พี่ว่านะเรื่องแค่นี้เล็กน้อย
เขามีอันนี้ไหมครับ
พี่ไม่รู้ปล่อยเขาเถอะไม่เป็นไร
เขานอนได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
หลับอยู่มั้ง
ปล่อยเขาไปเถอะ
เอ้ย
ยังไง
เขามาเลนไหนผมยังงงอยู่นะ
พี่ มีประกันชั้นหนึ่งไม่เป็นไรหรอกปล่อยเขาไปเถอะให้เขาได้ ให้เขารีบไปโรงพยาบาลดีกว่าพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากเปล่า รถมันติดกันอยู่อยู่ดีมันมาปู๊ด ที่จอดติดอยู่ในไฟแดงอยู่มันอยู่ดีแม่งชนปุ้ม
ตอนนี้นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บก็ นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับที่ใกล้ที่สุดอาจจะเป็นน่าจะเป็นบางประกอบมั้งอยู่ใกล้ที่สุดนะครับณตอนนี้ ช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับมีแต่เรื่องเมานะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้อง ของเรานะครับเวลาดื่มเวลาอะไรมาก็ จะได้ขับนะครับ อันตราย การจราจรนะครับตอนนี้ก็ติดสะสมที่หน้า จุดเกิดเหตุนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการนะ ส่งคนป่วยไปแล้วมีชายนะครับ คนเดียว อ่ะโอเคทุกคนผมป้อมประนอมนะครับผมขอกราบลาเพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ